ไมค์ ภิรมย์พร รวยน้ำใจให้พี่ๆน้องๆในตึกแกรมมี่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่หลายท่านคงจะต้องรู้จักกันค่ะ ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกับไร่สวนมีความสุขสุดๆไปเลย ล่าสุดมีภาพอิ่มใจไม่น้อยทำเซอร์ไพรส์ให้กับขวัญใจพี่ๆน้องๆรปภแม่บ้านค่ะ เฟซบุ๊กของไมค์ ภิรมย์พร เช็คอิน จี เอ็ม แกรมมี่ในตึกแกรมมี่พร้อมบอกว่าส่งสุขส่งแซ่บเป็นกำลังใจให้ทุกรอบทุกปี ปีนี้จัดเต็มให้กับพี่ๆน้องๆรปภและแม่บ้านที่ตึกแกรมมี่ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ท่ามกลางแฟนคลับเองเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันเพียบเลยแหละค่ะ